ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการ Funny Clip อารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และในวันนี้นะครับเราจะขอหยิบเรื่องมหากาพย์ภาพยนตร์อมตะนิรันดร์กาลของเรื่องที่แก้ไม่ได้สักทีมานำเสนออีกครั้งนั่นก็คือการโกงครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่เรื่องการโกงวันนี้นะคะ เป็นการโกงระดับนาโน ระดับชาวบ้านร้านตลาดค่ะ เป็นกลโกงที่ถ้าใครไม่เคยเจอเนี่ย จะต้องแบบว่า เฮ้ย มันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่เลยครับแล้วในเรื่องนี้นะครับก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมาเลยครับเกี่ยวกับการโกงทุกหย่อมหญ้ากันจริงๆ
จริงค่ะ แต่ว่าก็เคยได้ยินนะคะ ที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี คนก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดนะคะพี่ปอน
จริงๆฟังแล้วเศร้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าต่อให้เรายากลำบากยังไงนะครับก็ไม่น่าเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างได้
ถ้างั้นเรื่องราวจะเป็นยังไง ไปชมฟันนี่คลิปกับตอนที่มีชื่อว่า
ไรเดอร์ถูกโกงหลายเด้อ
ไปชมเลยค่ะ
ครับ ลูกค้าครับอาหารมาส่งแล้วครับผมอ่าฮะฮะหน้าบ้านเลยพี่
ไก่สามอย่างป่ะพี่
ใช่ครับไก่สามอย่างฮะนี่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะผมขอถ่ายรูปแป๊บนะ ถอยผมนิดนึงพี่ปัดผมนิดนึง ไม่ใช่พี่ไป <laughs> ไก่พี่ไก่
อ้าวเหรอ
อ่า โอเคขอบคุณมากครับผม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
อะไรฮะ
น้องดูนพี่สั่งอะไรไปนะ
ไก่สามอย่างครับพี่
จะไปมีกุ้งแห้งอย่างเงี้ย มีพริก มีพริกซอยตะไคร้ซอยกุ้งแห้ง ไก่อยู่ไหนอะ
ก็เนี่ยพี่ไก่สามอย่างถูกต้องแล้วฮะ
ไม่ใช่พี่เคยสั่งขนาดสั่งไก่อย่างเดียวยังมีไก่เลยแล้วนี่ถ้าไก่สามอย่างมันก็ต้องมีไก่สามอย่างนี่
พี่ไก่สามอย่างมันไม่มีไก่อยู่แล้วพี่
ไม่ไม่ไม่น้องบ้าเปล่าน้องชื่อมันก็บอกอยู่ว่า
ไก่สามอย่าง
แล้วไก่อยู่ไหน
ไก่ใจเย็นนะพี่ คือไก่สามอย่างเนี่ยมันไม่มีไก่อยู่แล้วพี่ฮะชื่อเมนูเขาเฉย
ชื่อว่า
ไก่สามอย่างพี่
แล้วไก่อยู่ไหน
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่นะไก่สามอย่างไม่มีไก่พี่
เนี่ยมันต้องเรียกว่าสมุนไพรสามอย่างดู
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นไก่
น้องบ้าหรือเปล่าน้องบ้าหรือเปล่าบ้ากินยานะเว้ย
ใจเย็นพี่ค่อยๆพูดพี่ไอ้ไก่สามอย่างไม่มีไก่อยู่แล้วพี่
น้องแอบกินไก่พี่
ไม่กินพี่
น้องแอบกินไก่พี่
ไม่กินผมจะไปกินได้ไงพี่ฮะกล่องยัง
ฮะ สังคมเป็นอย่างเงี้ยเพราะมีคนต่อมสำนึกอักเสบแบบน้องเลยแหละ
ผมไม่ได้กินจริงพี่
ไม่ต้องเลยไม่จ่าย
เฮ้ยพี่
กูไม่จ่าย
เฮ้ยพี่ผมเข้าไปนะพี่นะ
บุกลุก เกินเส้นมาบุกรุก
ไม่ได้บุกรุก
แม่งสั่งไก่สามอย่างไม่ให้ไก่ทักอย่าง
เฮ้ยพี่
ไก่อยู่ไหนวะ
แล้วผมเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ไอ้บุกรุกบุกรุกบุกรุก
มาตราไหนพี่
มาตราสี่สิบเจ็ดวงเล็บสามย่อหน้าที่ห้าตัวอักษรที่เจ็ด
โอ้เก่งกฎหมายแต่ไม่รู้เรื่องไก่ทำอย่างตายแล้วอ่ะพี่แล้วเดี๋ยวผมทำไงอ่ะผมต้องจ่ายตังค์เนี่ยพี่เอามาจ่ายตังค์ก่อนนี่พี่ งานเข้าแล้ว ใครมันก็ช่างตั้งชื่อไก่สามอย่างไม่มีไก่ใครตั้งมาเอาเอาตรงๆเหอะเดี๋ยวถ้ามีใครสั่งอีกนะกูแคนเซิลหมดอ่ะวันเนี้ย เดี๋ยวนะ ไอ้บ้านนี้อีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วก็ไก่สามอย่างทิ้งแล้ว ฮัลโหลครับคุณลูกค้า ของมาส่งแล้วครับ รอบนี้พิซซ่าด้วยเดี๋ยวถ้าเจอรอบนี้นะรอบที่แล้วไม่จ่ายตังค์เดี๋ยวถ้าเจออีกรอบเนี้ย นางฟ้า พิซซ่าหน้าไหน ก็ไม่สวยเท่านางเธอโอ้ย พิซซ่ามีหลายหน้าแต่ผมอะไม่มีหลายใจนะครับโอ้ย
เอาพิซซ่ามาเดี๋ยวนี้ค่ะ
ได้ครับเจ็ดร้อยหกสิบบาทเดี๋ยวก่อนครับขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ เจ็ดร้อยหกสิบบาทครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตังตังไอ้ตังไอ้พิซซ่า
คุกเข่าสิคะคุกเข่าแล้วก็กราบแล้วก็ให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้ค่ะ
เฮ้ยฟรีไม่ได้นะครับผมจ่ายตังค์ไปแล้วครับเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับ
ไม่ได้หรอคะตกนรกอเวจีปอยเปรตแปดแสนล้านภพแปดแสนล้านชาติชั่วนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ
เฮ้ยนี่จะบ้าไปแล้วกระมังไม่ได้นะครับตังค์ก็คือตังค์ครับเอาตังค์มาฮะตังค์มาฮะเฮ้ยเดี๋ยวคุณ
ห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะแปดแสนล้านภพแปดแสนล้านชาติชั่วนิรันดร์ยืนนิ่งๆเดี๋ยวนี้ค่ะ
โอ้ยจะมาสั่งให้ผมยืนนิ่งทำไมครับคุณก็แค่จ่ายตังค์ผมมาเอาตังค์มาเลยครับอย่ามาโกงอย่ามาโกง
ไม่ได้ค่ะ
เอา
เจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้เลยหรือคะหรือคะหรือคะตกนรกอเวจีปอยเป็ดแปดแสนล้านภพแปดแสนล้านชาติชั่วนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
เฮ้ยบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดนะคะ
อะไร
ห้ามข้ามเขตแดนของข้าพเจ้ามานะคะตกนรกอเวจีปอยเป็ดนะคะยืนนิ่งๆเลยค่ะ
เดี๋ยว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 คุณอะไรเนี่ยวันๆนี้คุณต้องมาเจออะไรคนบ้าๆแบบนี้เนี่ยเอ้ยคุณจะร้อยหกสิบแล้วครับปะโท หลายรอบแล้วไอตัวผู้ชายก็คนหนึ่งละไอไก่สามอย่างอันนี้พิซซ่าเอาไปกินอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมต้องมาเจออะไรไอ้บ้า ยังมีอีกอย่างนี่ว่าเยี่ยมเลย ยา <laughs> อย่ารู้กันนะแก้เผ็ดเลยดีกว่าเดี๋ยวจะแกล้งไปถ่ายรูปไว้แล้วก็บอกว่าส่งแล้วมันหลายครั้งแล้ว โป๊ะเรียบร้อย รอบหน้าถ้ามียามาอีกอด เฮ้ย นี่มันพี่เสกนี่
ครับต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ไม่มีใครอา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 เอา ไม่มีใครเอา
จะมาทุกเทปเลยไง
ทุกเทปครับผม
แต่ก็ร้องถูกมาใหญ่
บ้านอยู่ใกล้
ไปทีหลังก็ไม่ต้องมาแล้ว มาก็มาร้องเพลงด่าอย่างเดียว
ไก่กูอยู่ใส ไก่กูอยู่ใส พี่ไม่รู้พี่เห็นไก่ผมไหมพี่
โอ้ยไม่เห็นไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่
ไก่ไก่พี่เห็นไก่ผมไหมพี่ไก่ไก่กูอยู่ใส ไก่
อะไรวะน่ะ
ไก่ผมอยู่ไหน
ไม่เห็นไม่เห็น
ไก่มา
ไปเกะกะเกะกะเกะกะเว้ย
ไก่กูอยู่ใส
อ้าวเฮ้ยเจอโจทย์ด้วยไอ้ไก่สามอย่างเอาตังค์มาเลยจ่ายตังค์มาเลยวุ่นวายเนี่ยทำไมเอาตังค์มาดิ
ไก่กูอยู่ใส ไก่กูอยู่ใส
ไม่ได้ครับ
ไก่กูอยู่ใส
ไก่อะไรไก่ คุณคนสวยครับช่วยหน่อยครับอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมฮะช่วยช่วยทีฮะช่วยช่วยด้วยครับ
จัดการมันเลยค่ะจัดค่ะจัดค่ะจัดค่ะตกนรกเอาไว้จีบไฟเป็นเป็นสาลายพบเป็นสาลายชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะจัดการมันเลย
โอ้ยพี่เขาช่วยพี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่เขาป่วยจิตเขาป่วยกันทั้งผัวทั้งเมีย
เฮ้ยอะไร
เออไม่ได้กินยาหลายวันแล้วเนี่ย
ยา ยานั่นที่ขโมยไปคือยาคนบ้าเนี่ย
ไก่ไก่ไก่กู
ไก่อะไร
ไก่สามอย่างไก่สามอย่าง
ไม่มี
ถอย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 ตำรวจคุณนี่เองตัวต้นเหตุไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพการงาน
ผมขอเอาเงินผมไปครับผมไม่จ่ายตังค์ผมอะพี่
แล้วทำไมไม่แจ้งความอะฮะ
ผมไม่รู้ครับ
นี่ไงเขาถึงมาบอกว่าศีลเสมอกันไปแจ้งความสิไม่ใช่มาขโมยของแบบนี้
ใช่ครับประเทศไทยมีปัญหาก็เพราะว่ามีคนโกงไม่มีความซื่อสัตย์จากพวกคุณนี่ไง
นี่มันสารวัตรแจ๊สนี่หว่า
ฮะใช่ใช่
ไม่ใช่ครับผมสารวัตรโจ๊กครับ
เจ้ามึงเจ้ามึงเจ้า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 มึงเจ้า
ไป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 
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
กะจะกินฟรีกันทั้งชีวิตเลยมั้งเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้กินฟรีครับแต่กินฟรีที่โรงพยาบาลด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแทน
คิดแต่จะโกงเขาสุดท้ายก็ต้องเจอแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยกรรมมันติดกริปเพนกันแล้ว
พี่คะข่าวคนโกงเต็มหน้าสื่อไปหมดทั้งคนโกงผาโกงโกงกันทุกอาชีพแบบนี้เราจะบอกเยาวชนคนรุ่นใหม่ยังไงดีคะ
น้องเองยังบอกเลยว่าข่าวโกงเต็มหน้าฟีดไปหมดถ้างั้นเนี่ยเราก็ต้องถามเพื่อนว่าเราอยากจะอยู่ในประเทศที่เป็นแบบนี้ตลอดไปจริงๆหรอ
ใช่เลยครับสอนเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ไม่โกงให้มีความซื่อสัตย์ในจิตสำนึกตัวเองนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็จะได้อยู่ในประเทศของเราที่พัฒนาแล้วแล้วก็น่าอยู่แน่นอนครับ
ถ้าเราเลือกซื่อสัตย์ไม่โกงกัน ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม เราจะทำให้ระบบมันยุติธรรมมากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วอะระบบมันอยู่ไม่ได้ด้วยกฎหมายอย่างเดียว มันต้องอยู่ที่เรามีความไว้ใจให้กัน
ทำคลิปเรื่องคนโกงให้ดูบ่อยๆก็ดีนะคะ จะได้เป็นการกระตุ้นเตือนคนในสังคมให้ช่วยใส่ใจดูแลกัน แล้วเผื่อว่าคนไม่ซื่อสัตย์คนโกงเนี่ยจะยับยั้งชั่งใจได้บ้างอะค่ะ
คนโกงนี่มันโกงได้ทุกรูปแบบจริงๆ ต่อให้ต้องโกงเล็กโกงน้อยก็เอา คนแบบนี้ต้องระวังค่ะ แก้ยาก ต้องให้ไปโกงต่อในคุก
ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีใครเข้าข้างคนโกงเลย
แต่คนโกงคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยก็ยังมีอยู่เยอะมากเลยค่ะ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเสียงของเรายังดังไม่มากพอ เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่อย่างเราทั้งที่นี่และทางบ้านช่วยกันส่งเสียงดัง ๆ เลยนะคะ
เยาวชนคนรุ่นใหม่ ซื่อสัตย์ไม่โกง
พฤติกรรมการโกง การทุจริตโดยเจตนานั้น ขาดจิตสำนึกพลเมืองในข้อใด ความซื่อสัตย์ ความมีเหตุผล ความรับผิดชอบ ส่งคำตอบที่โดนใจ สิบ ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า ภายในวันที่ สี่ ตุลาคม ถึงวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานไปกับข้อคิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้